สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมช่องคาเพสเปเชียลนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมนำเจ้า Mitsubishi Xpander Cross นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi นะครับ ที่ออกมา สู่ตลาดในช่วงนี้นะครับ ก็ คันนี้เป็น คันแรกเลยครับของโชว์รูมที่ทำการปล่อย ที่ทำการเตรียมเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ สำหรับตัว Xpander Cross นะครับ อันนี้เป็นสีใหม่ครับของตัว Xpander เป็นสีส้มนะครับ นี่ครับ สวย สวยพอสมควรครับ ส่วนแม็กกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูแม็กของเขาจะเป็นแบบ 5 แฉกนะครับ เป็นแม็กแบบ two tone นะครับ เป็นแม็กเหมือนเป็น 5 ก้านนะครับ ส่วนซีรีส์ของยางนะครับก็ ตรงนี้เลยครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม ตรงนี้ครับ 205/55 R17 นะครับ ตัวนี้เป็นยางขอบ 17 นะครับ แม็กขอบ 17 นะครับ เป็นแม็ก two tone นะครับ พาดูด้านหลังครับ คันนี้ติด ป้ายแดงนะครับ รอส่งมอบให้กับลูกค้าครับ พาดูด้านข้างครับ ตรงนี้เขาจะมี โทษนะครับ ตรงนี้เขาจะมี ไว้แกะได้นะครับ แกะทำอะไรแกะเพื่อ ที่จะ ถ้าเกิดรถเรามีการเสียหรือว่า มีการ ไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ก็จะทำการแกะตัวนี้ออกมานะครับ แล้วจะมีรูนะครับให้เราใช้เหล็กในการขันหมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กตัวนี้มันจะเป็นห่วงนะครับ ก็ใช้เชือกหรือใช้อะไรเกาะที่ห่วงเพื่อที่จะ ลากไปได้นะครับ นี่ครับพาดูด้านข้างก่อนครับ คันนี้ติดฟิล์มติดอะไรเรียบร้อยครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเหล็กเมื่อกี้นี้ครับที่ผมบอกว่าเหล็ก ที่ใช้ในการ ขันแล้วก็ลากไปนะครับ นี่ จะเป็นเหล็กแบบนี้ครับ เราแกะตัวนั้นตัวที่ผมว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ออกแล้วก็เราก็ใช้เหล็กตัวนี้ครับหมุนเข้าไป แล้วก็ใช้พวก เชือกหรืออะไรมัดเพื่อลากจูงได้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องลากจูงนะครับ นะครับ Xpander Cross นะครับ กระจังหน้าตัวใหม่นะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวเดิม นะครับก็ดูเคี่ยงขรึมขึ้นนะครับแล้วก็ ที่หลังคาครับมีแผงหลังคานะครับตัวนี้ นะครับแผงหลังคาครับ นี่แล้วก็จะมีคลิปฉลามด้วยนะครับ พาชมด้านในนิดนึงครับ ด้านในก็จะคล้ายๆตัวเดิมครับไม่ได้แตกต่างอะไรมากครับ คล้ายๆ Xpander รุ่นเดิมนะครับเป็น ตัวท็อปนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังแต่จะเป็นออกแนวออก ทูโทนนะครับเบาะหนังจะไม่ใช่ดำล้วนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำตัวนี้ก็จะออกแนวส้มๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่คันเกียร์แล้วก็เบรกมือครับ ยังเป็นแบบเดิมนะครับแล้วก็หน้าจอครับก็เป็นหน้าจอตัวเดิมนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะเป็นด้านนอกซะเป็นส่วนมากนะครับ ส่วน เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่105แรงม้านะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับจะมีเฉพาะ ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ มีเฉพาะตัวท็อปนะครับตัวรองท็อปนั้นไม่มีโอเคสำหรับวันนี้ก็ เอาข้อมูลมาฝากกันคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Xpander Cross นะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ